ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official สำหรับเช้านี้นะครับ ลุกขึ้นมาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ก่อนจะไปงานบ้านบอสก่อนจะไปงานทำบุญคุณพ่อสงกรานต์นามวงศาเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าช่วงเช้าๆนะครับบ่ท่านมีไผตื่นดอกมั้งป่านนี้ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเช้าดีนะครับก็ประมาณสัก ตีห้าห้าสิบนาทีแต่ว่าท้องฟ้า แจ้งแล้วแจ่มใสแล้วนะครับ สิออกไปซอยงานอยู่บ้านบอสบ้านคุณแม่สุภาพ เก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับก็ถือว่า เป็นเช้าที่สดใสอีกมื้อหนึ่ง มีเข้าฝนมีเมฆฝนอยู่นิดหน่อยแต่ว่าบ่น่าสิตก ตอนนี้ เสียงนกเสียงกาเสียงดูเบาเร่าร้อง กำลังสิออกหากินคือกัน นกตื่นก่อนคนนะครับ เสียงนกเสียงนกกระจอกเสียงนกเขานกพิราบ นกกาเวาออกตั้งแต่เช้าๆตอนนี้ก็ใกล้สิหกโมงเช้าแล้ว นะครับเป็นบรรยากาศที่แสนสดใสอีกวันหนึ่ง เมื่อนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อย องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮากะ หลังจากที่ทำบุญกันแล้วมื้อแลงนี่ก็สิมีมหรสพ นั่นก็คือเป็น หมอลำ งานในงาน ทำบุญหาคุณพ่อสงกรานต์นำแล้วกะ สิมี ถ่ายทำภาพยนตร์นำนะครับ อยู่หม่องปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะพี่น้อง สนามกีฬาบ้านแพงสนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพง งานฟรีนะครับวันนี้ ผู้ใดที่อยู่ไกล อยากสิมาชม ก็เรียนเชิญนะครับ บ่ได้เก็บบัตรบ่ได้เก็บหยังมื้อนั้นที่ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนมืด มืดฟ้ามัวดินเลยนะครับมื้อนั้น นี่แหละครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ แจ่มใสมากครับ บ่น่าสิตกนะพี่น้องฝนมื้อนี้ ทางบ้านบอสก็ยังเงียบอยู่นะครับยังไม่มีใครตื่นเลย บอสก็นอนอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ เพราะว่าวันนี้ต้อง ออกไปที่งาน ตั้งแต่เช้ากันทุกคนเลย มื้อนี้ แปดโมงเช้าปลงผมนาค แปดโมงเช้าปลงผมนาคช่วงสายๆปลงผมนาคเสร็จกะ เดี๋ยวทำขวัญ มื้อนี้ทำขวัญโดยพ่อเหย้านะครับพ่อเหย้าเพชรบ้านแพงเฮา เป็นหมอสูตรขวัญหมอทำขวัญ สำหรับคุณพ่อสงกรานต์แล้วนี่ก็ เป็นผู้ก่อตั้ง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่พุ่นล่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ บ่มีทุนหลายเพิ่นว่าได้ยินว่า เริ่มตั้งวง มีทุนอยู่ ห้าพัน บาทเฮ็ดวงสมัยก่อน ของทุกอย่างก็เซาเบิดว่าสิเป็นเครื่องเสียงเวที แสงสี พนักงานทุกคนนะครับ พนักงานทุกคนพนักงานทุกแผนก จ้างเบิดหมอลำก็ถอดเอาเมื่อก่อนนี่ หาที่สิมา ฟอร์มทีมกันเป็นวงมาอยู่กัน คือจังทุกมือนี่หายากอยู่ สมัยก่อนสิมีตัวหลักแค่นั้นแหละที่มีที่มีเวลามาอยู่นำวงอีหลีตัวหลักบ่กี่ตัว นอกนั้นก็สิไปถอดเอา ไปถอดเอานำคณะนั้นคณะนี้หรือว่าฮู้จักกัน กับผู้ใดที่เป็นหมอลำ เพิ่นก็ไปเอิ้นกันมามาซอยกันเวลามีงานเวลารับงานไว้ก็มาซ้อมกัน ก่อนสิออกงานก็จักมือสองมือซ้อมกันแล้วก็ออกไปเลยมื้อก่อนนี่ ศิลปินหมอลำรุ่นครูบาอาจารย์เนี่ย ความสามารถเป็นหลายนะครับ ท่องกลอนลำ ต้องมีกลอนกลาง อย่างน้อยๆผู้ละสี่ห้ากลอน สี่ห้ากลอนนี่ก็ ถ้าเป็นกลอนกลางสามารถลำได้ทุกเรื่องสามารถที่จะ เอาไปใส่นิทานได้ทุกเรื่องเนี่ย ถือว่าเก่งนะครับเก่งมาก สำหรับ หมอลำรุ่นครูบาอาจารย์แต่ก่อน บางคน ที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเนาะ บางคนมีไหวพริบปฏิภาณดี เวลาไปลำใส่เรื่องใดก็สามารถที่จะ เอาตัวละครนั้น มาใส่ในกลอนลำเจ้าของที่ที่ท่องไป ก็สามารถใส่ได้คือกัน ชื่อจังสั่นชื่อจังซี่ นี่ครับก่อนออกไปทำบุญก่อนออกไปช่วยงาน บ้านคุณย่าสุภาพเช้านี้ก็สิไปซอยเพิ่นเสิร์ฟอาหารซอยดูแลเรื่อง ดูแลพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นมาโฮมบุญก็สิได้ จัดข้าวปลาอาหารจัดของฝากของต้อน ซอยเพิ่นกัน เช้านี้อากาศแจ่มใสมากครับพุ่นละทาง จังหวัดอุบลราชธานีทางบ้าน พ่อการชัยวิไลศิลป์ ยายไล่เฮาก็ขึ้นบ้านใหม่คือกันนะครับ ก็ส่งใจไปเอาเพราะว่า บ่ได้ไปมันก็ยากทางนี้นำนะครับ งานชนกันเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปเพราะว่า บ่มีผู้ใดชวน อากาศสดใสมากครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา เอฟ ซี ผู้อยู่ต่างแดนผู้อยู่ทั้ง ต่างจังหวัดต่างประเทศที่ คิดฮอดองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮากันนี่ล่ะ ได้เบิ่งได้ชม ทางช่องของเฮานำแล้วก็ทาง ช่องสาวน้อยช่องหลัก ช่องรอง ช่อง Official ทุกๆช่องที่ ถ่ายลงให้ชม หมู่บ้านนี่เพราะนั่นนำเสนอไปทั้งสามหม่องนะครับหม่อง หม่องแรกก็คือบ้านคุณยาสุภาพบ้านแม่สุภาพที่เป็น บ้านกกบ้านเข้าบ้าน เริ่มต้นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ หม่องที่สองก็เป็นอยู่หลังโลตัสน้อยเนาะที่ไปถ่าย ให้ชมว่า เป็นหม่องที่สองที่บอสโจไปซื้อสำหรับเป็น หม่องซ้อมบ้านพัก แห่งที่สอง ก่อนสิออกมาซื้ออยู่โดมนี่เป็นแหล่งที่สามนะครับ นี่นะเป็นหม่องที่สาม แล้วก็เจริญรุ่งเรือง ใหญ่โตมโหฬาร เอาเก็บบรรยากาศมาฝากครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆฝากกด ติดตามทางช่องให้นำนะครับเพื่อมุ่งสู่ สองหมื่น ซับเร็วๆนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ